แอดมินมาอธิบายต่อนะครับ เกี่ยวกับ ริ้วขบวน 172 และ 38 นะฮะ ริ้วขบวน 38 และ 46 นะครับ 172 38 และ 46 นะฮะขออภัย เมื่อใช้ QSY นะครับ รับช่วงต่อจาก GA เรียบร้อยแล้วนะฮะ หลังจากนั้นคือรับไม้ต่อนะครับจาก GA ที่ทำจาก วิ่งมาจากสุไหงโกลกนะฮะ มาสุดปลายทางชุมทางหาดใหญ่นะครับ หลังจากนั้นก็นำ QSY รับช่วงต่อจาก GEA นะฮะ สักครู่นะฮะ แป๊บหนึ่ง ก็คือรับไม้ขออภัยก็คือรับไม้ต่อนะครับ จากหาดใหญ่ไปปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ เมื่อริ้วขบวน 172 38 และ 46 นะฮะ เมื่อไปถึงปลายทาง ไปถึงต้นทางปลายทางเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วทำยังไงต่อนะฮะ หลังจากนั้นครับนำหัวรถจักร GEA อันสตอมไม่ก็ GA นะGEK นะครับGA นะฮะ ขึ้นไปลากริ้วขบวนรถเร็วขบวนที่ 172 ต้นทางจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ รับช่วงต่อนะครับจากสถานี ขึ้นไป ต่อขอพ่วงนะครับ ของริ้วขบวนรถเร็วขบวนที่ 172 ต้นทางจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เมื่อไปถึงปลายทางนะฮะ เมื่อไปถึงปลายทางแล้วทำไงต่อนะครับ เมื่อ GA ไม่ก็อันซ่อมไม่ก็ ฮิตาชินะครับ ไม่ก็ GEK นะครับ ขึ้นไปลากริ้วขบวนรถเร็วขบวนที่ 172 ต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายสุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ เมื่อขึ้นไปแล้วนะครับทำยังไงต่อนะครับ ต่อขอพ่วงเข้าด้วยกันกับริ้วขบวน 172 หลังจากนั้นนะครับก็นำฮิตาชิไม่ก็อันซ่อมนะครับ เข้าไปต่อขอบพ่วงนะฮะ วิ่งไปต่อขอบพ่วงเข้าด้วยกันกับริ้วขบวนรถเร็วขบวนที่ 172 นะครับต้นทางจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ เมื่อต่อขอบพ่วงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็นำ ริ้วขบวนรถ เร็วขบวนที่172นะครับต้นทางจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ นะครับลากลงมาจากสถานี กลางบางซื่อหรือสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ เมื่อลากลงมาเสร็จแล้วทำไงต่อนะครับหลังจากนั้น นำริ้วขบวน172นะครับวิ่งกลับไปที่ ที่เก็บรถย่านพหลโยธินนะฮะ วิ่งกลับเข้าไปย่านพหลโยธินนะครับเพื่อนำริ้วขบวน172ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ ล้างทำความสะอาดนะฮะ ริ้วขบวน172นะครับ เมื่อ นำริ้วขบวน172จอด ที่ย่านพหลโยธินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นก็นำ อันซ่อม GA GEK แล้วก็ ไมโครฮิตาชินะครับ ถอดขอพ่วงออกจากริ้วขบวนรถเร็วขบวนที่172ออกจากถอดขอพ่วงออกจากริ้วขบวนรถเร็วขบวนที่172เมื่อถอด ออกจากริ้วขบวนรถเร็วที่172เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ วิ่งไปที่ประแจทางด้านทิศเหนือนะครับ เมื่อ อานซ่อมนะครับวิ่งไปพ้นประแจทางด้านทิศเหนือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นก็นำ อานซ่อมวิ่งกลับมาที่ประแจทางด้านทิศใต้นะครับ เมื่อหัวรถจักรอันซ่อมนะครับวิ่ง ไปให้พ้นประแจทางด้านทิศใต้เสร็จก็กลับมา ที่วิ่งกลับมาที่ประแจทางด้านทิศเหนือนะครับเพื่อมาต่อขอพ่วงเข้าด้วยกันกับหัวรถจักร QSY นะครับ เมื่อต่อขอพ่วงเข้าด้วยกันกับหัวรถจักร QSY เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ จอดรอนะครับให้ขบวน38เข้า และ46เข้าสู่ปลายทางนะฮะ ก็เมื่อเข้าสู่ปลายทางก็เช่นเคยนะครับเช่นเคยกับขบวนรถเร็ว172นะฮะเช่นเดิมนะครับ ขึ้นไปเอาหัวรถจักรนะครับของ โรงรถจักรดีเซลบางซื่อไปลาก ริ้วขบวนข้างบนนะครับสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือสถานีกลางบางซื่อ นะฮะลากลงมา เข้าสู่ย่านพหลโยธินเพื่อล้างและก็ทำความสะอาด เก็บกวาดทำความสะอาดต่อไปนะครับหลังจากนั้นก็ เมื่อเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นก็นำฮิตาชิ นะครับถอดออกจากริ้วขบวนนะฮะ รถด่วนพิเศษทักษิณขบวนที่38นะฮะ แล้วก็วิ่งกลับเข้าโรงรถจักรบางซื่อต่อไปนะฮะ เมื่อวิ่งกลับเข้าโรงรถจากบางซื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็เสร็จภารกิจนะฮะ หลังจากนั้นครับนำอาร์สตอมนะฮะ ถอดหัวรถจักร QSY นะครับของขบวน 172 ออกนะฮะ เมื่อถอดขอพ่วงของริ้วขบวน 172 ออกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็วิ่งไปที่ประแจทางด้านทิศเหนือนะครับ ไอ้ทางด้านทิศใต้นะครับ เมื่อวิ่งไปพ้นประแจทางด้านทิศใต้เสร็จ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็วิ่งกลับมาที่ประแจทางด้านทิศเหนือ เพื่อมาต่อขอพ่วงเข้าด้วยกันกับ QSY ที่ทำขบวน 38 และ 46 นะครับ เมื่อต่อขอพ่วงกับหัวรถจักร QSY ที่ทำขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณที่ 38 และขบวนรถด่วนพิเศษรถรวมระหว่างประเทศขบวนที่ 46 มาต่อขอพ่วงเข้าด้วยกันนะครับ หลังจากนั้นเมื่อต่อขอพ่วงเข้าด้วยกันเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็นำหัวรถจักร QSY นะครับ ของขบวน 38 นะฮะ ก็ถอดออกจากริ้วขบวนนะครับ เมื่อถอดหัวรถจักร QSY ของริ้วขบวน 38 เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็นำ QSY นะครับ ทั้งสองหัวนะฮะ ไปจอดพักที่โรงรถจักรดีเซลบางซื่อ กลับลงรถจักรดีเซลบางซื่อเพื่อไปจอดพัก เพื่อเตรียมความพร้อมทำขบวนรถเร็วที่ 171 และขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณที่ 37 และ 45 นะฮะ แล้วก็ขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารักษ์ที่ 31 แล้วก็ขบวนรถเร็วที่ 169 เป็นลำดับต่อไปครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรอดู 986 ออกจากสุไหงโกลกกันครับ